ง่ายๆเลยนะครับ พวกเราจะเข้าใจและได้ประโยชน์มากๆเลย เมื่อดูตั้งแต่เกมที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่ หรือหนึ่งร้อยสามสิบเก้า หรือเกมที่หนึ่งร้อยสี่สิบ เป็นต้นมานะครับ เราก็มาดูที่ยกที่หกครับ ชื่อง่ายๆของเกมนี้ก็คือเราสามารถ ช่วยญาติทั่วไทยเนี่ยง่ายๆด้วยเงินขั้นต้นเนี่ยหมื่นล้านบาท รวมถึงการอำนวยความสะดวกอื่นๆด้วยนะครับ เรากำลังพูดถึงการที่เราจะสามารถไปตั้งปมหรือศูนย์ ของการช่วยเหลือกันเนี่ย กระจายไปในจุดต่างๆ ทั่วประเทศไทยของเรานะครับ ถ้าใครที่ดูมาตั้งแต่เกมอื่นๆ เกมที่หนึ่งร้อยสามสิบสองทับหนึ่งอย่างเงี้ย ก็จะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ผมจะสรุปง่ายๆว่าเราจะช่วยได้ยังไงนะครับ ก็เราสามารถลอกพระพุทธเจ้าได้ พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านสอนอยู่สามกลุ่มหลักๆ การพัฒนาความสดชื่นแจ่มใสอย่างต่อเนื่อง การฉลาดวางเพื่อที่เราจะได้รู้ การฉลาดเจาะลึกเข้าไปเพื่อให้รู้จริงยิ่งขึ้น ซึ่งทั้งหมดเนี่ยพอปฏิบัติแล้วเนี่ย ก็จะเป็นมรรคผลชัดเจนยิ่งยิ่งขึ้น ซึ่งสามารถพิมพ์เข้าได้เลยนะครับ คนไทยเล่นจริง ชาติไทยเจริญ เกม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ จะเจาะเข้าไปในเรื่องนี้ครับ ข้อที่สอง เราสามารถที่จะลอกทีมเจ้าสัวได้ สมบัติสำคัญที่เจ้าสัวเนี่ยทำให้คนอพยพนะครับ กลายเป็นคนที่รวยขึ้นในรุ่นพ่อ พอรุ่นลูกรุ่นหลานมาเนี่ย รวยมากๆเนี่ยก็คือพลังของการที่คนเรามาคุยกันได้ มาร่วมคุยร่วมคิดร่วมทำซึ่งตัวอย่างตรงนี้ก็มีพูดในหลายวิดีโอผมจะไม่พูดซ้ำ แต่พลังของการที่คนเรามาคุยกันแล้วไปทำเนี่ย มันจะเกิดผลมากมายครับ ขึ้นมามันมีทั้งพลังมีองค์ความรู้ มีความคุ้นเคยต่อกัน ซึ่งรายละเอียดของมันเนี่ยจะชัดเจนอยู่ในเกมที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าทับเจ็ด เป็นต้นไป มันมีผลพวงจากเกมที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ด้วย ต่อไปครับ ข้อที่สาม หลังจากที่เราตั้งปมหรือศูนย์อะไรบางอย่างแล้วเนี่ย อย่าไปยอมครับ เราต้องเลือกช่วย ช่วยกลุ่มคนหรือหมู่บ้านก็ได้ ตำบลก็ได้ ที่ตกปากรับคำและทำสัญญาว่า พอเราดีขึ้นแล้วเนี่ย เป็นหมู่บ้านชุมชนครบวงจรแล้วเนี่ย จะไปช่วยกลุ่มอื่นคนอื่นต่อได้อีก มันเหมือนโครงการที่ ประเทศไทยเคยมีโครงการนะครับ ชื่อนี้บางคนอาจจะโตไม่ทันอาจจะไม่รู้ ก็คือเรามีโครงการส้วม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากกระทรวงสาธารณสุข ที่รู้ว่าการที่คนไทยเนี่ยไม่มีส้วม ขับถ่ายตามที่ต่างๆ มันเป็นในเรื่องของความสกปรก แล้วก็เชื้อโรค รวมถึงพยาธิด้วย ตอนนั้นคนไทยเนี่ยจะเป็นพยาธิกันเยอะมาก จะมีโรคอะไรบางอย่างเยอะมาก พอมีส้วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็ลดปัญหาจนทุกถึงทุกวันนี้เราไม่มีโครงการนี้แล้ว แปลว่าอะไรครับ แปลว่าการที่เรามาลงทุนอะไรสักอย่างเพื่อช่วยคนไทย ช่วยแบบที่ช่วยชุมชนนี้เนี่ยให้ดีขึ้นแล้ว ดูแลตัวเองทำอะไรหลายๆอย่างได้เองแล้วเนี่ย แล้วไปช่วยชุมชนอื่นให้ดีขึ้นได้อีกเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบประหยัดเงินนะพูดง่ายๆ คิดดูเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทเนี่ย เราทำอะไรได้บ้าง เป็นโครงการใหญ่หลายโครงการนะครับ เป็นหลายแสนล้านบาท แต่ หนึ่งหมื่น ล้านบาทสามารถช่วยญาติทั่วไทยได้เนี่ย จริงๆแล้วมันแค่หลักพันล้านเนี่ย ผมก็ว่าน่าจะเริ่มเห็นผลแล้วแหละนะครับ แต่ผมพูดเกินว่าเป็น หนึ่งหมื่น ล้านบาท แล้วก็รวมถึงการอำนวยความสะดวกอื่นๆด้วย ซึ่งโครงการนี้นะครับ มันจะสามารถช่วยช่วยประเทศไทยขึ้นมาได้เนี่ย จุดเริ่มต้นของมันก็คือ เริ่มจากคนที่ที่พร้อมมีกระใจพูดง่ายๆ มันมีวิธีการครับ วิธีการแรกก็คือเราฉลาดประชาสัมพันธ์ จากนั้นน่ะฉลาดคัดคนเฉพาะที่จะมีใจก่อน คนบางคนเนี่ยมีใจเข้ามาทำงานเพื่อชาติก็จริงนะครับ แต่เราจะเห็นว่าบางครั้งมีปัญหา เพราะอะไร ปากบอกเพื่อชาติ แต่จริงๆแล้วมีลักษณะของการกอบโกย แล้วทำให้ลักษณะมันเกิดเป็นภาพของสุรุ่ยสุร่ายอ่ะ ผมไม่อยากพูดแล้วกัน คือมันกินไปหกเลอะเทอะไปอ่ะ เพราะว่ามันคือการแอบกินครับ มันไม่ดี ผมไม่วิจารณ์นะ ไม่ได้วิจารณ์การเมือง แต่ผมเชื่อมั่นว่าคนไทยหลายคนเนี่ยคิดออกได้อย่างชัดเจน แต่วิธีที่จะแก้ไม่ใช่ไปบอกว่าให้คนเลิกคดโกง ให้คนเลิกหาผลประโยชน์แอบแฝง แต่วิธีการแก้ที่ง่ายที่สุดก็คือกดส่งต่อวิดีโอนี้ไปครับ ปากบอกต่อให้ดูให้จบครับ คือผมมาทำวิดีโอไม่เก่ง ไม่มีเงินที่จะมาจ้างคนมาตัดต่อมาออกแบบ พูดก็ได้ไม่ดีเท่าไหร่ แต่คนที่มีเงิน แค่มาถามผม ผมเป็นคนแค่บอกให้บางจุดแค่นั้นเอง แต่คนที่พูดก็ไม่ใช่ผม คนที่ทำภาพที่มันชัดเจนเนี่ยก็ไม่ใช่ผมนะครับ ก็เป็นทีมของท่านนั่นแหละ แล้วเราสามารถที่จะคัดคนมามาฝึก จากนั้นเนี่ยสร้างแบบอย่างที่ดีให้ดียิ่งขึ้น สร้างภูมิปัญญาที่ดีให้ดียิ่งขึ้น จากแบบอย่างดีๆจากภูมิปัญญาดีๆเนี่ยเรามาผลิตเป็นสื่อพร้อมตำราดีๆ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยญาติดูสื่อญาติดูตำราอาจจะไม่เข้าใจอาจจะทำไม่ได้ เราก็สร้างศูนย์ฝึกหัดดีๆมารองรับ มันเหมือนกับที่เด็กผู้หญิงอยากเป็นนักร้องนักเต้น ก็มีศูนย์มารองรับเธอ แล้วเธอก็ไปกลายเป็นนักร้องนักเต้นที่เฉิดฉาย เด็กผู้ชายอยากเป็นนักฟุตบอลก็สร้างศูนย์ขึ้นมา พอเด็กผู้ชายออกไปก็กลายเป็นนักฟุตบอลที่เฉิดฉายได้ เช่นเดียวกันครับ คนไทยอยากทำงานกับที่ดินของตนเอง กับระบบกับเครื่องมือต่างๆเนี่ย แล้วทำให้ชีวิตของพวกพ้องตนเองในหมู่บ้านในตำบลน่ะดีขึ้น เราก็มีศูนย์มาฝึกหัดคนสิครับ บางทีเนี่ยเขาอาจจะทำไม่ได้ในหมู่บ้านนั้น แต่เรามีทีมครูพร้อมปัจจัยเสริมเนี่ยไปติดตั้งการทำได้จริงอ่ะในหมู่บ้านนั้น จนหมู่บ้านนั้นเนี่ยสามารถก้าวเดินด้วยตนเองได้ดี ครั้งแรกๆอาจจะไปกินเวลา สิบ วัน แต่ครั้งต่อๆไปอาจจะไปเดือนละครั้ง อาจจะไปปีละครั้ง พอผ่านไป ห้า ปี ตำบลนั้นสามารถที่จะดีขึ้นได้เรื่อยๆ พึ่งพาตนเองได้ครบวงจร จากนั้นเนี่ยไปช่วยตำบลอื่นได้อีก แปลว่าอะไรครับ อีก สาม ตำบลภายในเวลา สาม ปี ตำบลใกล้เคียงตำบลนั้นน่ะ เราไม่ต้องไปช่วยเองแล้ว เดี๋ยวตำบลที่สำเร็จแล้วเนี่ย เขาจะไปช่วยตำบลอื่นอีก ต่อไปอีก สาม ตำบลก็จะขยายเป็น เก้า เป็น เก้า ตำบล เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด อย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันจะไล่ไปเรื่อย แล้วประเทศไทยก็จะเจริญทั้งหมด บางคนอาจจะบอกว่าไอ้ดามเก่งเก่งเหรอมึงคิดได้เหรออย่างเงี้ย พี่ครับผมแค่คิดได้ คือแค่รู้ดี แล้วรู้ดียิ่งขึ้น สาเหตุเพราะว่าผมนึกมานาน ใครที่ดูเกมที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ก็จะเข้าใจครับ แต่ผมก็แค่รู้ได้ แต่มีคนที่มีคุณสมบัติหลายๆอย่าง ไปดูใน YouTube อ่ะ ผมไปดูนะเขาสามารถประดิษฐ์อะไรแปลกๆได้เยอะมาก เพราะเขาเป็นคนที่เก่งในการทำได้ ในวิดีโอ YouTube ของเขาเนี่ยไม่มีการพูดเลย แต่มียอดวิวเนี่ยหลายล้านคน เพราะว่าเขาเป็นคนที่ทำได้ไงครับ แล้วมีบางคนที่บอกได้ แต่คนที่ทำได้เขาก็ทำได้ในส่วนของเขา แต่เขาไม่สามารถที่จะนำมารวมกันได้ แต่ถ้าเรานำเอาความรู้ทางด้าน เอ ไอ ทางด้านการเกษตร ทางด้านงานช่างมารวมกัน มันก็จะกลายเป็นเกษตรครบวงจร พอเกษตรครบวงจรเสร็จ เราก็สร้างเป็นสื่อตำราว่าทำแบบนี้แหละ แล้วสร้างศูนย์ดีๆเนี่ยมาฝึกหัดคน สร้างทีมครูพร้อมปัจจัยเสริมเนี่ยไปติดตั้งให้ชุมชนตำบลนั้นๆ ประเทศไทยก็เจริญขึ้นมาได้ครับ ง่ายๆครับ มือกดส่ง ปากบอกต่อ แล้วบอกว่าภาพรวมของมันเนี่ยดูได้ตั้งแต่เกมที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า